เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้อยู่กับผมสกายเราอยู่ในเกม Valorant เช่นเคยนะครับผมอยู่ในช่วงเพื่อนแบกไม่แบกเพื่อนนั่นเองนะครับผมคือในช่วงนี้เนี่ยคือผมจะตัดช็อตฮาๆของเพื่อนหรือของผมเองนะครับช็อตเท่ๆที่ยิงเก็บเอ็ดเก็บอะไร หวังหวังว่ามันจะมีนะ <laughs> นะครับก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอย่าลืมกดแชร์เพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ enjoy กับคลิปครับไปชมคลิปกันดีกว่าไป
เซเซอยู่หลังพีระมิด ฟินิกซ์แล้ว
เจ็ดเจ็ดแปด
ตัวหนึ่งมิดตัวหนึ่ง
มิด
One enemy
สวยสวยสวย
ทุกกูเลยทุกทุกกูเลย
มาเล่นสูตรมาเล่นสูตร
บาย
สู่จริง
ข้างนอกข้างนอก
Last player standing.
อยู่
จะเสร็จแล้ว
เก็บเอ็ดไป
เก็บสามเอง
เข้าไม้แล้วเข้าไม้แล้ว โอ้โห
อะไรวะเบติดัม
เอาไอ้เหี้ยทำไมต้องมีประโยชน์นี้วะไอ้เหี้ยกูไม่อยากอยู่ฐานดอนสูงสูงเลยสัตว์
เอ เฮ้ยเอว่ะบี เฮ้ย
ใช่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 
เข้าแล้ว
แล้วดูดี
โอ้ฟินิกซ์เจอเลยเจอเลยนะขวามือ โอ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกู เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
สองนี่สอง
โอ้ย โอ้โหถ้า
โอ้โหกูไอ้เหรอดีๆไอ้สัตว์
โอ้โหถ้าถ้าถือวันเดียวนี่คือแบบโอ้โห โอ้โหเมื่อกี้นี่โอ้โห ตายไปหนึ่งครับโอ้กว่าจะตาย อยู่ซ้ายระวังด้วยนะ
ปิดไม่ไม่ตีน้ำแข็ง
เอาชิบหายเพื่อนกูปิดไม่
เกม
โอ้โหเขียนนี้
อะไรเพื่อนกูปิดเนี่ย อุ้ยหัวหัวอิดโดนหัวเจ็ดมันจะเข้าไหม
Last player standing.
ร้อยหนึ่งแบงค์เออ
One enemy remaining.
อ๋อเดี๋ยวนี้มันแชทมัน ได้แล้วเหรอ
เพื่อนกูน้ำแข็งได้เหี้ยมาก
ไม่ไม่ไม่ต้องต้องแข็งตรงนี้น้ำแข็งไปมันก็กระโดดขึ้นมาได้
เออทำไมไม่น้ำแข็งปิดเนี่ย ขอเหตุผล
เอาเมื่อกี้เพื่อนพูดเองไม่ต้องเป็นห่วงมีดนั่นเดี๋ยวกูน้ำแข็งเองกูจะกระโดดได้เลยนี่
บุกเอบุกเอ
ตายเพื่อนตายเพื่อน
เฮ้ยโอ้ยสัตว์
ตายหนึ่ง
สวยเป็นสวย
นี่อัลบั้มมา
เออเข้าแล้วเข้าแล้ว
ในท่อในท่อ
Spike planted.
เศษเศษ
Welcome to my world.
กูบอกอยู่ว่าเศษอยู่นั้น
เดินมึงเดินผ่านเลยอ่ะ
เตือนฉันเตือนเธออยู่แต่เธอดื้อเธอไม่
One enemy remaining.
มีมีมีฟังแล้วหมียิงแล้วเมื่อกี้ยิงไม่โดน
เมื่อกี้ถ้าล่าสุดมันมันอยู่บนแง่ง
อยู่ในแง่งแง่งไหนอ่ะ มีหลายแง่งเลย
ของของของเดิน
หมูวิ่งหาใครข้างนอกหมอข้างนอกยิงด้วยอีก
ไม่วิ่งหา
ทันแล้วไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
มันคือแง่งตรงไหนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยสลิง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 ในท่อขึ้นขึ้นขึ้นในท่อสลิง
โอ้ยวางเอเพื่อน
Spike planted.
ตายหนึ่งครับตายหนึ่งวิ่งออกข้างนอกแล้ว
Joke's over. You're dead. มีอะไรเข้าด้วยหยิบระวัง
เจ็ดเจ็ดหลังเจ็ดหลัง
จะในท่อนั่นนั่น
Last player standing.
ในกล่องกล่องหลังกล่อง
One enemy remaining.
ข้างนอกไวเปอร์เล่นลูกสูบ
ตัวนี้
นิ่งจากไหนวะไอ้เหี้ย
ตรงเนี้ยมันชอบยืนบนเนี่ยไอไอที่แท่นยกสูง
ขวานี่อ๋อเหรอ
นะ
โอ้
กลางเนี่ยเลย
นี่นั่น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 
อ่าไม่ต้องเป็นห่วงนี่เดี๋ยวผมน้ำแข็งให้เอง
เฮ้ยเป็นเหตุแล้ว
ลองในท่อนะเพื่อนๆคุณฟุก
เข้าแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเราเราตายแล้วเบน
Thirty seconds left. Spike planted.
มันแพ้แล้ว เสยอยู่ข้างนอกครับ
เอาลาเอาลาสูตรลาตัวนี้
เสยอยู่ข้างนอกนะ
ยิงมาละ
ไอ้ว่าไม่อยู่นี่
One enemy remaining.
สวยสวยอีก
ถือว่ารอดถือว่ารอด
ผมเสียวกลางยังไงนี่
โอ้ยมีกลางมีกลาง
Spike down.
แบงค์แบงค์
อ่า
ฮิวหน่อย
Healing over here.
สวยครับ
ไปปุ๊บ
วางแล้ววางแล้ว
Thirty seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
โอ้
เห็นใจเย็นเกิน
เขาเรียกว่าอะไอ้เหี้ยนี้หยิบหยิบหยิบปืนก่อนกู้ระเบิดมึงกู้ไปเลยไอ้เวน
อ๋อพูดเลยอ๋อแบงค์ไม่เอาเหรอ
Healing over here.
แบงค์เอา
Cheers, mate.
นั่นไม่ต้องให้กลัว
เหยียดไปมันเปลือว่าแค่กู้ระเบิดนี่
Start that shit
ไอ้เหี้ย
for you.
เต็มแล้ว
ไม่ใช่ทุกอย่างให้เพื่อนได้ชาร์จตี
อ๋อโอเคโอเคเพิ่งมีแค่หนึ่งเนี่ยนะ
เต็มว่าไง
พูดพูดพูดอย่างนี้
มาดิ
หัว
มาดิ
หัวม่วงนะ
ไอ้เหี้ย งูธานอสไหมนี่งูบนดาวธานอสเหมือนนี่
ธรรมดา
ตรงกลางนี้นะตรงเชื่อมอ่ะ
ครับครับ หัวเชื่อม อู้
แบงค์ อู้สุดยอด
You will not kill my ally.
พ่อระวังหลัง
Gone.
มิดแล้วมิดแล้ว
โยกเปล่า
Spike planted.
โอ้ย
Last player standing.
โอ้โหร้อยยี่สิบ
แบงค์โดนดันเปล่า
ฮะ
ดันไหม
จริงจัง
อืม
ด้านไหนคุณด้านไหน คุณ
ป๊อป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 
คุณถ้าคุณตอบว่าดันหลอกเมื่อกี้หาเลย
ฮะ
ยี่ห้อยาง
ดันหลบ
ดันหลอก
เอารถบอกไอ้เหี้ยมันหลบอ่ะ
หาเลยเมื่อกี้ สวยครับ
Spike planted.
คุณต้องอันตีแล้วคุณฟุกสวยคุณ เดินยิวให้เพื่อนเลย
ลูกซองลูกซองแล้วก็ลูกซอง
เฮ้ย
One enemy remaining.
ลูกซองนะ
กูตายแล้ว
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้ มันอยู่ไหนอะเฮ้ย
Last player standing.
โอ้ คุณคุณผมว่ามันผมว่ามันลงท่อนี่คุณ หน้าหน้าคุณ
Spike planted.
วันนี้เมียระวัง
แล้วมึงกลัวไปแล้วมึงจะกลัวอะไรเข็ม
ไม่มีมี
อู้เจ็บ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 เข้ากลางเจ็บไอ้บีเจ็บ
โอ้โห
ยาก
โอ้
Last player standing.
ไรสาระ
เดินตรงนี้
เขตน้ำหนึ่งเพื่อน
เออฟินิกอยู่นี่ครับฟินิกสวย
โดนสองสองตัวละ
เขาเข้าเอ
สามร้อยสามอ่ะกู
มันจะอยู่เองหมดแล้ว
เจนเอมาแล้ว
ชุบกูดิไปชุบกูดิสัตว์
โอ้ไปเยอะแล้วเยอะแล้ว
Spike planted. Feels different.
Buried.
One enemy remaining.
เจ็ดอยู่หลังกล่องคุณ
Last player standing.
ผิดละ
A.
เราจะไปอ้อมหลังมันคุณ เราจะ
เพื่อตายแล้ว
Spike down A.
โอ้ย
โอ้โห
มีคนมีมีคนยอกไป ยอกไป
เฮ้ยใกล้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 
คุณ
Spike planted.
พวกปัญหามายิงหลัง
ออฟนะคุณ
Last player standing.
ตาย sniper
ซ้ายมัน
ได้ไง
ไม่กรีดโอ้โห
คุณเราจะเป็นหน่วยล่าอยู่ไหมคุณอ๋อคุณคุณจะเป็นหน่วยอากาศเหรอคุณ
ไปไปนี่นั่งบนนี้
เฮ้ยผมถือระเบิดอยู่ไอ้เฉียดเอาไปดิ
ดัน
ชิด
เยอะมากสแกนไปกี่คนวะนั่น
สามคน
เอาไปเบ้งเราเอาไปได้
กูยิงแล้วมึงก็ยังจะนั่งฟันน้ำแข็งอยู่ได้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยหน่วยล่า
บราโวหนึ่ง
หน่วยล่า
ตามเรามาซะอีก
ฉันไปขูดน้ำแข็งอยู่เมื่อกี้
มีมีน้ำแข็งใสอ่ะ
หน่วยบาโวขี่หมาแล้วยัดแม่
Last player standing.
เรียบร้อยบาโวไอ้สัส เจอจีเอโจไปดิเหี้ย
เดี๋ยวนี่ก่อนมามันมันยังยิงอยู่ตรงนี้นี่
โอเคหน่วยบาโว
นั่นเห็นไหมตามสูตร
เอานั่นเลยบาโว เฮ้ยบาโวมันเก็บออฟบาโว
ช่างมัน
ช่างมันนะบาโวโอเคบาโว
อยู่ซ้ายขวาไหม
ซ้ายเพื่อน
เออ
Spike down mid.
เฮ้ยบาโวหน่วยหน่วยหน่วยที่สองเขายัดแล้วบาโว เฮ้ยบาโว มันอยู่ข้างหน้าเราบาโว
สามสองไอ้สัส
เจ็ดแม่ผมมาสองตัวเลย
เป็นสองตัวแบบ
ไอ้สองตัวโซว่ากับไวเปอร์
โอ้ด้านล่างตัวนึงขวาเจอขวาเจอ สวย
ทางบ้านเราตัวนึง บ้านมัน
เบา
บ้านเราบ้านมันอีกแล้ว
แหม
มีทางบ้านเราเลยบ้านมัน
เพื่อนอ๋อโอเคโอเค
บอกว่าคุณสองโอเค
โอ้ไปไหนไอ้สัตว์ระเบิดตกหลังมึง
โอ้โอ้ sorry
เดินไปเดินมา
Thirty
เดินมาเดี๋ยว
sorry sorry sorry
ปวดตายุบหาย
โอ้โหกระโดดไอ้เหี้ยกระโดดยิงยิงยิง skill ไปนู่นเลย
เบา
หัวเหี้ย
อ่าเบา
เจโจเก็บหมดแล้วว่าว่าเจโจเก็บหมดอ่ะ
Ten seconds left. Last player standing.
เฮ้ยไฟดิ
เจโจเจโจ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้ว
วางวางวางเอาเอาตังเอาตัง
เฮ้ยเบามันอยู่ซ้ายคุณเบา บาโวหนึ่งมันยิงธนูมาแน่นอนบาโว โอ้บาโว บราว ไม่
ระวังไอ้บาโวสองระวังมันมีสไนด์
ไม่ เราต้องทำได้บราว โอเคเบา หนุ่มแมน
One enemy remaining.
Yes.
เยี่ยมมากคนนอกก็จะให้นายเข้ากลุ่ม
โอ้ผมไม่เข้าอ่ะ เป็ดเอ้ยเบายิงไปแล้วสามโอ้ยเล็บเดียวตายไอ้สัตว์
Reloading.
คิว
Healing over here.
อุ้ยหลังเอา เอาเอาเละเละ
Last player standing. Spike down.
เรา
One enemy remaining.
เรา หน่วยเนื้อติดต่อมาเรา
สวยมากน็อตน็อตหนึ่ง
อย่างเงี้ย
เขาไม่ตอบหน่วยเนื้อ เบา เบาว่าพุ่งติด
ก้มลงโทรศัพท์แป๊บเดียว
เฮ้ยเบากูพุ่งติด
พุ่งผิดพุ่งผิด
เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา เกหลังไป สะพานเบา
เออเดี๋ยวแล้ว
เบาสุดหนึ่งกูเดินแล้ว
ตายแล้วเบา
สวยมากศูนย์สอง
โอเคครับหน่วยเหนือ สวยเบา เพื่อนกูไปหมดแล้วเบา
One enemy remaining.
มันตายแล้วเบาอุ้ยหลังหลังเอ้า
แล้วมันกู้เมื่อกี้
หลังกูมาจากไหนไอ้โอ้โห
ไม่มันเดินมาเมื่อกี้
เลิก จริงจัง
ตายเบา
เบาหนึ่งผมขอโทษ ผมทำหน้าที่ผิดพลาดไป
นายคนซื้อหูฟังใหม่นะบาโวสอง
ระวังหลังนะ ระวังหลัง
ไอ้เหี้ยหมากระโดดไอ้สัตว์
กูบอกว่าเราห่วงเบา หลังมาเบา
หลังยังไม่ตายนะหลังยังไม่ตายนะ
ไว้เบา
ไปชุบกูเฉินไปชุบกู นั่นแหละ
One enemy remaining.
หลังกองให้เบา สวยเบา
They're just bad.
ทำดีมากหายของเกิน
แต่กองเกิน อ๋อคนนี้แต่กองเกินคนนี้
เว้ย หน้าไม่มีประสบการณ์โลกโลก
มึงจะเป็นหน่วย Spec Ops หรือมึงจะเป็นหน่วยเหี้ยอะไร ที่หาย
บราโวหนึ่งผมขำผมขำไม่ไหวแล้ว
พิเศษหนึ่งหนึ่งคนหน่วยเหนืออีกคน
บราโวหนึ่ง
โอ้
ใส่
เขา เขาทำไมเขาหลากหลายอ่ะ
บราโวหนึ่งไส้ติ่งผมแตกแล้วบราโว โอเคกลางตัวที่กลางเบา
โอ้ นี่นี่เราดูเราดู
ร้อยสิบสี่
เฮ้ยเฉียงหน้าหน้ามึงอ่ะ
โอ้ยควาย
เยี่ยมมาก
เขาเรียกว่าล่อไม่เมื่อกี้ เมื่อกี้
เชื่อ
หน่วยนะครับเมื่อกี้ผมล่อให้หน่วยหน่วยซีเขาได้ทำการลอบยิงสังหาร
มึงไม่อยู่มึงรอบต่อไปมึงจะไม่มีชื่ออยู่ในทีมบาโวแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้หน่วยเนี่ยจะปวดกูแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวหน้า หัวหน้าที่จะปลดออกแล้วอ่ะ
ระวังระวังหลังดันมานะ
โอ้โห
หลังมาแล้วหลังมาแล้ว
หน่วยเหนือแจ้งบาโวหน่วยเหนือแจ้งบาโวยกเลิกภารกิจยกเลิกภารกิจยกเลิกภารกิจ
ยกเลิกภารกิจ
นี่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 ดู
นี่นี่นี่
มันดันมามัน
เรียบร้อย
Defenders win.
โอ้ทหารจีนไม่ได้เรื่องเลย
Welcome to my world.